ชีวิตจริงตอนอยู่ไทยกับมาอยู่ต่างแดนมันแตกต่างกันมากจากหน้ามือเป็นหลังมือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็มาพูดคุยจาก เอฟ ซี น้องใหม่เนาะ คอมเมนต์เข้ามานะคะ เรื่องนี้ยายจ๋าก็พูดแล้วพูดอีกหลายๆรอบเนาะ วันนี้ก็ขอมาพูดคุยในมุมที่ยายจ๋าคุยกับน้องใหม่เนาะ ทำไมถึงบอกว่าชีวิตมันไม่เป็นดังฝันนะคะ กับชีวิตมาอยู่ในต่างแดน อย่าลืมว่าตัวเราเนี่ยจะต้องมาปรับ ตัวเองใหม่นะหนึ่งภาษาสองอ่าดินฟ้าอากาศอาหารการกินสารพัดและหนึ่งสิ่งสำคัญคือ ผัวกับเมียนะคะผัวกับเมียเนาะการที่ฝรั่งไปเที่ยวเมืองไทย เฮ้ยดูเป็นสายเปย์นะเอออยากได้อะไรก็ได้นะแล้วคบก่อนที่จะแต่งงานบางคนอาจจะคบกันหนึ่งปีนะคะอ่าสำหรับตัวยายจ๋าเองเนี่ยเจอกันสามเดือน พออ่าเขามาก็ตามมาพอมาอยู่นี่สามเดือนกลับไปสามเดือนก็กลับมาแต่งงานเลยนะคะอันนี้คือการแตกต่าง แตกต่างมากๆนะคะกับการเริ่มต้น ของแต่ละคนเนาะอย่างน้องเขาเนี่ยมีเวลาพูดคุยจีบกันช่วงตั้งแต่ก่อนโควิดหนึ่งปีนะคะอันนี้ก็มาในช่วงโควิดเหมือนกันก็เข้ามานี่ก็ปีกว่าๆละ เนาะก็รวมแล้วก็เข้าสามปี ในช่วงที่อยู่เมืองไทยเฮ้ยเขาน่ารักนะเจอกันตั้งแต่สองพันสิบแปด เออส่งเงินเดือนให้นะคะเออเรียกเท่าไหร่ก็โอเค อ่ามีปัญหาก็โอเคไปเที่ยวทีก็ได้นั่นได้นี่สมใจ เฮ้ย ฉันโชคดีละเจอผู้ชายสายเปย์นะ <laughs> อ่าเจอผู้ชายสายเปย์นะคะพอมาอยู่จริงๆแต่งงานแล้วอืมถามว่าตอนคบกันได้มาเที่ยวไหมอ่าได้มาเที่ยวครั้งหนึ่งนะคะสามเดือนก็มองว่าโอเคเลยอ่ะครอบครัวเขาถือว่าโอเคผู้ชายคนนี้ถึงจะไม่ร่ำรวยก็มีอพาร์ตเมนต์อยู่ส่วนตัวเช่าบ้านอยู่ไม่ต้องไปอยู่กับแม่ย่านะคะในมุมของน้องเขาเนาะ ไม่ต้องไปอยู่กับแม่ย่าเออไม่ได้มองตรงนั้นขอแค่เขาให้เราได้ อ่าแล้วสิ่งที่เขารับผิดชอบมาสองปีกว่าสามปีอ่าสองปีกว่าๆจะเข้าสามปีก่อนที่จะมาแต่งงานเนี่ยเขาก็ให้ ส่งให้ไม่น่าเกลียดแล้วก็ไม่ขาดเขิน ในมุมที่ตัวเองต้องการนะคะทีนี้ในความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรามาอยู่ตรงนี้แต่งงานมาเราก็อาจจะได้ มากกว่านี้นั่นคือความฝันของหญิงไทย อ่าลืมไปเหรอว่าได้มากกว่านี้มันตรงไหนล่ะ เออในเมื่อเรามาเห็นความเป็นจริงของเขาแล้วนะเขาก็เป็นผู้ชายมนุษย์เงินเดือนอ่าอยู่อพาร์ตเมนต์เช่าบ้านอยู่ เนาะอ่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จ๋าก็ย้อนถามน้องเขาบอกเออเนาะจริง แต่ทีเนี้ยนึกถึงตอนที่ว่าไปอยู่เมืองไทยเวลาเขาไปเขาเที่ยวเขาเฮฮานะคะอย่าลืมว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยย้ำขอบอกสาวๆทุกๆคนเลยนะว่า ฝรั่งเนี่ยทำงานทั้งปีเก็บเงินเพื่อที่จะไปเที่ยวเมืองไทย เหมือนเขาก็เตรียมไว้เลยอ่ะ ห้าพัน ยูโร เขาไม่ได้คิดที่จะซื้อข้าวของอะไรกลับมา กลับไปทุ่มเทตัวเองสนุกเฮฮาดื่มจอยนะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็เปย์เต็มที่ หนึ่งพัน เขาก็แลกเงินได้ สามหมื่นหกพัน เนาะตอนนี้นะคะในตอนนี้ใช่ไหมนั่นคืออัตราค่าเงินที่ดูว่าฝรั่งรวยยามไปเที่ยวนะคะเนาะอืมแล้วอย่างการเพื่อนอย่างอย่างเราคนไทยเนี่ยขอเนี่ยเฮ้ยหมื่นหนึ่งถ้าเขาปึ้งให้เนี่ยเงินหมื่นหนึ่งสำหรับคนไทยเนี่ยเยอะนะ เยอะนะแต่สำหรับเขาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันซื้อความรักอ่ะ ฉันซื้อเขาเพื่อที่จะให้เขาดูแลใช่ไหม นั่นคือสิ่งที่ฝรั่งทำ แต่หนึ่งความประทับใจที่เขาอยากจะแต่งงานมันก็อยู่ที่การดูแลของเรานะคะการดูแลการใส่ใจหรือว่าสิ่งที่เขาหยิบยื่นเราหยิบยื่นให้กับเขาในช่วงที่อ่า เขาไปเที่ยวเมืองไทยแล้วประทับใจนะคะทีนี้พอรักแล้วอะ รักแล้วอะเอาไงอะ มาแล้วอะถ้าไม่ส่งเงินให้เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็ไปมีคนอื่นเพราะโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มันก็คือปัจจุบัน เห็นกันได้ชัด ฝรั่ง เขาเจอไม่ดีเขาก็มานั่งคุยในมุมไม่ดีให้ทุกคนฟัง ฝรั่งเขาเจอดีเจอผู้หญิงดีเจอคนทำให้ดีดูแลดีครอบครัวดีเขาก็มาเล่าสู่กันฟังในมุมดี อ่ามันก็จะเป็นปากต่อปากนะคะปากต่อปากให้ให้ฝรั่งได้ยินเนาะอันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาคนไทยเราก็เช่นกัน นะคนไทยเราก็เช่นกันทีนี้พอได้ตัดสินใจแต่งงานเนาะมาอยู่นี้ก็จะเข้าปีกว่าๆแล้ว แกก็คุยกับยายจ๋าเลยว่าเฮ้ยพี่จริงๆนะอันนี้ก็เป็น เอฟ ซี นะคะจริงๆนะพี่ ชีวิตที่แต่งงานมาอยู่เนี่ยมันเป็นหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆในตรงที่ว่า อ่าหนึ่งเงินเดือนเราไม่ได้อันนี้ยังหวังเงินเดือนอีกหรอ เฮ้ย ไอ้คำว่าเมียฝรั่งต้องมีเงินเดือนเนี่ยอันนี้ก็คิดกันใหม่นะคะพี่น้องขาผัวเมีย เขาคิด ที่เขาให้เนาะที่เขาส่งให้เมียที่อยู่เมืองไทยที่เขาไม่ได้อยู่ด้วยเพราะก็รู้ว่าเมียต้องรับผิดชอบถ้าไม่ให้เมียก็ต้องไปดิ้นรนทำงานหรือเมียอาจจะไปหาผู้ชายใหม่เพื่อที่จะช่วย support ตรงนั้นอ่าเขาก็ต้องจ่ายตรงนั้นถูกไหมแต่พอมาอยู่ร่วมกันตรงนี้เขาเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างทีนี้ไอ้ส่วนตรงนั้นหายไป ส่วนตรงที่เขาเคยส่งให้กับเราเขาก็ไม่ยื่นให้ในเมื่อคุณอยู่ตรงนี้แล้วชอบด้วยกันจ่ายด้วยกันไปด้วยกันมีความสุขด้วยกันกินด้วยกัน เขาก็ลืมไปเลยอืมสิ่งเหล่านี้ยายจ๋าอยากบอกสาวๆทุกคนถ้ามีปัญหาหรืออยากให้เขารับผิดชอบอะไร ของเมืองไทย ก่อนที่เราจะมาเคลียร์ตรงนี้ให้ได้ก่อน ไม่ใช่ว่ามาแล้วค่อยพูดนะพี่น้องขา อืมฝรั่งเขาจะไม่คิดเอง เขาจะไม่มานั่งมองว่าคุณต้องรับผิดชอบอะไร เราต้องเป็นคนเสนอก่อนที่ตัดสินใจเข้ามา อยู่กับเขา ถ้าเขาให้ได้เรามา ถ้าเขาให้ไม่ได้ตั้งแต่แรกเราวัดเลยบางคนงัดข้อตั้งแต่แรกเราก็จะได้สมหวังทุกอย่าง นะคะแต่น้องเขาเนาะน้องเขาก็บอกว่าเนี่ยตอนมาจะอ่าน้องก็พูดกับพี่เขาเหมือนกันสามีเขาเหมือนกันว่าฉันส่งเงินแม่นะเธอช่วยตรงนี้ฉันได้ฉันก็จะมาอยู่กับเธอ โอเค นะ อ่าเงินสามร้อยกว่าหนึ่งหมื่นอ่าน้องเขาก็ไม่ได้ขอมากนะคะหมื่นบาทเพราะตอนที่สามีฝรั่งส่ง อ่าเราได้ส่วนของเราที่สามีส่งให้ดูแลพ่อแม่แทน ถูกไหมอ่าเราไม่ได้มาขอพิเศษแต่พอเราอยู่พอเราก้าวมาตรงนี้แล้ว อ่าเราขอตรงนี้แล้วเขาให้ เนี่ยยายจ๋าบอกเลยนะว่าคุณเป็นผู้โชคดี แต่คุณคิดว่าพอมาอยู่กับเขาปั๊บเห็นสภาพความเป็นจริงของเขาปั๊บคุณคิดจะกอบโกยให้ไปใช้หนี้ใช้สินภายในหนึ่งปีแล้วคำเทียบของพ่อแม่หรือว่า อ่ากระแทกกลับมาว่าเฮ้ยคนอื่นเขาได้ผัวฝรั่งเขากลับมาใช้หนี้พ่อแม่ไว อ่าอย่างเร็วทันน้ำมาสร้างบ้านมานั่นมานี่คำนี้น้องเขาก็โดนมาจากทางบ้านนะคะมันก็เลยเป็นแรงกดดันแล้วมันมีความรู้สึกว่าเออฉันคิดผิด ยายจ๋าก็เลยบอกว่า เธอไม่ได้ ผู้ชายที่แย่นะ สภาพที่คุณเห็นความเป็นจริงที่เห็นเขาอยู่เนี่ยหนึ่งคุณมีห้องอพาร์ตเมนต์ส่วนตัวสองเขารับผิดชอบจ่ายค่าเช่าอ่ารับผิดชอบจ่ายค่าเช่าสามนะคะกินอยู่ของเราอยู่กับเขา อ่าหลักสำคัญส่งบ้านให้แม่เดือนละหมื่น นะ ชีวิตเมื่อก่อนคุณไม่มีเขาใครส่งให้ คุณดิ้นรนเหนื่อยล้าขนาดไหนกว่าจะได้เงินหมื่นให้ตัวเองและให้ครอบครัวได้บางทีบางเดือนเรายังไม่ได้ให้ครอบครัวด้วยซ้ำถูกไหม น้องเขาก็บอกอืมจริง ทีนี้วันนี้คุณจะมาเปรียบเทียบว่า อยู่เมืองไทยสบายสบาย อันนี้จริงเพราะเมืองไทยหากินหาอยากง่ายแล้วมีฝรั่งส่งเงินให้เราก็อยู่ได้กับครอบครัวแต่พอมาอยู่นี่ลำบากหนึ่งเราต้องดิ้นรนหากินเองสองอ่าเราอยากได้สิ่งที่เราต้องการที่จะไปลบล้างหรือไปใช้หนี้ให้พ่อแม่หรือไปสร้างโชว์โชว์เออได้ผัวฝรั่งใหม่มันต้องโชว์แต่หนูยังไม่ได้โชว์หนูยังไม่มีอะไรอืมเอาอย่างนี้นะอ่าใช่ไหม ถามว่าเป็นไหมเป็นเหมือนกัน แต่เป็นด้วยมือตัวเองนะตัวยายจ๋าเนาะถามว่าโอเคก้อนแรกเขามีให้กับเรานะแต่น้องก็บอกว่าสิ่งที่เขาสรรสร้างให้ไม่ได้มากมายยายจ๋าหนูก็พอใจในสิ่งนี้แต่พอมาถึงตรงนี้เห็นสภาพเขาแล้วไม่น่าเขาจะเคลียร์หนี้ให้กับเราได้อ่านะ อ่านึกนึกนึกคิดผิดเหมือนกันว่ามีคนเสนอที่จะแต่งงานขอให้ได้สองคนนะคะแต่เราเลือกคนนี้เพราะนิสัยเขานิ่มสองเข้ากับครอบครัวตัวเองได้สามอ่าถึงจะไม่มากมายอ่าแต่ดูแล้วเขาจะเป็นคนใจเย็นอีกคนนุ่งฟาดด้วยเงินแต่หาความสุขไม่ได้เพราะเราอยู่ใต้อำนาจวันนี้คุณรู้สองข้อคิดที่มาวัดใส่กันขนาดนี้แล้วคุณจะเสียเวลามาโทษหรือมาคิดว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วอ่าบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันคิดผิดอ่าทำไมฉันไม่ได้เหมือนที่เขาไปเที่ยวเมืองไทยนะคะยายจ๋าย้ำอย่างนี้เลยนะเขาก็เออ อันนี้เปิดหน้ากล้อง Messenger คุยกันนะลองคิดใหม่ถ้าวันนี้คุณได้ส่วนนี้อ่าเราต้องมีเทคนิคการคุยกับสามี สามีรักนะคะในช่วงโปรโมชั่นนะเอาจริงโปรโมชั่นนะคะช่วงปรับตัวเข้าหากันอ่าต่างคนต่างกลัวต่างคนต่างยึ่งยั่งระยะปีกว่าเนี่ย <laughs> เออนะเราควรพูดในสิ่งที่ค้างคาใจของเรากับสามี มันอาจจะได้หรือไม่ได้เราก็จะได้เห็นสิ่งนั้น นะคะอ่ามีหนี้มีสินมีอะไรเราพูดคุยได้ในทำนองว่าเฮ้ยที่รักนะฉันกำลังเรียนอยู่ฉันอยากเรียนให้จบไวๆฉันอยากทำงานฉันจะได้ช่วยเหลือส่วนนี้ของพ่อแม่ฉันที่มีมาตั้งแต่เริ่มต้นหรืออ้างว่าเออเขาส่งฉันเรียนนะเออเป็นสิ่งที่ฉันต้องรับผิดชอบต่อไป สมมตินะอันนี้พูดเปรียบเทียบถ้าเจอสามีที่รักเราหรือเขามี เขาอาจจะบอกว่าอ่ะที่รักโอเคฉันอาจจะช่วยตรงนี้เธอได้ มันอาจจะเปิดสมองให้ตัวเองโล่งอ่ะไม่ต้องทุกข์อยู่ในหัวใจโดยการเก็บแล้วไม่กล้าพูดเนี่ย นะคะแต่เราอย่าหวังจนเกินไปคือหวังว่าเขาจะต้องมา ให้ อ่าตามที่เราพูดออกไป นะคะมันอาจจะได้หรือไม่ได้เราขอเพียงแค่ได้พูดออกไปได้โล่งใจถ้าเขานิ่งฉันอยากทำงานฉันอยากรับผิดชอบปัญหาตรงนี้ด้วยตัวเองเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวของฉันเองเธอจะได้ไม่ต้องลำบาก คำนี้คุณอาจจะได้ใจสามีคุณเต็มๆเขาอาจจะดิ้นรนและไขว่คว้าเจียกหรือมีแผนที่จะพูดให้คุณสบายใจมากขึ้นหนึ่งถ้าเขายังไม่อยากให้คุณทำงานเขาอาจจะเสริมเติมขึ้นมาว่าเออเนาะเออฉันอาจจะช่วยเธอได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ มะ มันอาจจะมีสิ่งเหล่านี้ออกมาจากใจให้คิดถึงหัวอกนะคะอ่าสามีของเราก็คือฝรั่งเนี่ยเขาก็แค่คนมนุษย์เงินเดือน นะเออเศรษฐีรวยขนาดไหนถ้าไม่ใช่บุญวาสนาดีจริงๆนะคะเขาก็ไม่ใช่ให้เมียนะทุกคนดิ้นรนทำงานกันเองทั้งนั้นนะคะเนาะน้อยคนนะคะอย่าลืมว่าร้อยละสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ยายจ๋าหยิบยกขึ้นมาที่โชคดีที่สุด ผัวให้ได้ทุกอย่างผัวสร้างบ้านให้ผัวซื้อรถให้พี่น้องผัวรวยเออนะแต่เราไม่ใช่ เราก็ต้องภูมิใจ และดีใจในความโชคดีที่เจอคนดี นะคะวันนี้ยังการันตีไม่ได้ว่าเขาคือคนดี เพราะเพิ่งจะอยู่ด้วยกันปีกว่าๆนะคะแต่สิ่งที่เขาอ่าสิ่งที่เราเห็นมา มันก็ยังยืนยันได้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้เห็นแก่ตัว นะคะผู้ชายคนนี้ยังยังรับผิดชอบคำพูดของตัวเองในส่วนที่เขารับรู้ อ่าส่วนที่เขายังไม่รับรู้เราจะทำยังไงให้เขารู้อันนี้ต่างหากคือหัวใจสำคัญนะคะยายจ๋าก็พูดอย่างนี้เออเนาะแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะพี่ที่หนูจะเอ่ยออกไป มันต้องใช้เทคนิคอะนะ เออหนึ่งอย่าหวังจนสูงจนเกินไปได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะสามโชว์พาวในมุมว่าเฮ้ยฉันต้องการทำตรงเนี้ย อ่าด้วยตัวเองนะ นะบางคนอาจจะปล่อยให้เราทำเลยดีเอาจริง ถ้าสามีบอกให้ทำงานเนี่ยจงดีใจนะเพราะอะไรรู้ไหมคุณจะมีอิสระ อิสระ ของยายจ๋าเนี่ยคืออิสระ การใช้เงินการช่วยเหลือครอบครัว power ที่เราทำงานแล้วมีเงินในมือเนี่ยมันจะเป็นหลักค้ำประกันให้กับตัวเองอ่าได้เห็นชัดนะคะฝรั่งจะเกรงและกลัวนะคะว่าเรายืนหยัดได้ด้วยตัวเองอืมแล้วมันก็จะเป็นความภูมิใจให้กับเขาเช่นกันและเขาก็จะพูดและคิดเสมอว่าเฮ้ยฉันคิดไม่ผิดที่เลือกเธอนะคะอันนี้ในมุมที่สามีปล่อยให้ทำงานนะแต่ถ้าสามีเขาไหว เขาพร้อมแล้วเขาอยากให้เรา ดูแลเขาดูแลบ้าน ไม่อยากให้ทำงานเขาก็จะต้องเสนอ ข้อความคิดเห็นหรือช่วยเหลือเพื่อที่ให้เราสบายใจขึ้นแน่นอนนะคะนึกถึงมุมนี้เนาะแล้วหนึ่งสิ่งทั้งคู่ยังไม่มีลูก อ่าอายุยังน้อยนะคะสตาร์ทสามสิบหน่อยๆนะผู้ชายก็ยังสี่สิบเนาะ ถือว่ายังมีโอกาสที่จะสร้าง อ่าหลักปักฐานไปด้วยกันนะอ่านี่คือสิ่งหนึ่งที่เรามองแล้วว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีอ่า อย่าเก็บความอึดอัดอัดอั้นตันใจแล้วเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วมานั่งเสียใจหรือพูดถึง ชีวิตเริ่มต้นที่อยู่เมืองไทยกับปัจจุบันแล้วมาเปรียบเทียบหน้ามือเป็นหลังมือนะคะเพราะยายจ๋ามองแล้วว่านี่มันเป็นแค่ชีวิตเริ่มต้น ของคนสองคน แต่คนไทยเราเนี่ยคือปัญหาคือ แบกมาทั้งครอบครัวเราก็ค่อยแกะค่อยแงะค่อยปล่อยวางนะคะค่อยจัดการสิ่งนั้นให้ได้ไปทีละอย่างแล้วเราจะมีความสุขเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องเจ้าของเรื่องนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนถ้าเห็นต่างหรือ อยากแนะนำน้องในมุมไหนก็ขอให้คอมเมนต์เข้ามาด้วยเนาะก็อยากให้ทุกคนส่งกำลังใจและเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะแล้วอยากบอกน้องใหม่ทุกๆคนว่าการ ที่เราเลือกแล้วนะคะถ้าเราเจอแบบนี้อันนั้นอย่าคิดว่าตัวเองโชคร้าย คุณยังโชคดีมากมายผู้ชายคนนี้ไม่ขี้เหร่สำหรับมุมมองของยายจ๋านะคะผู้ชายคนนี้ไม่ได้แย่ แต่ความรู้สึกแย่ๆมันเกิดขึ้นเพราะความหวัง ของเราที่มันมากกว่าความเป็นจริงต่างหากนะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงฝากพี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้น้องเจ้าของเรื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ